สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาในคลิปแนวตั้งนิดนึงเนาะคือวันนี้นะคะเราก็จะมาตัดต้นกล้วยเนาะหยวกกล้วยให้ไก่เป็นครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่าเห็นผู้ที่มีประสบการณ์เลี้ยงอะค่ะเขาบอกว่าสามารถลดต้นทุนได้เราก็จะมาดูว่าน้องๆน้องไก่ของเราเนี่ยจะชอบกินกันหรือเปล่านะคะก็มาลองดูอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยใกล้ๆกับเล้าไก่นี่แหละค่ะทุกคนเราก็จะมาทำการนี่เลยซอยหั่นให้ละเอียดนะคะคนเหนือเขาเรียกว่าซอย <laughs> ซอยหยวก <laughs> หยวกกล้วยเนาะ
อยู่ตรงข้ามปากทางเข้าบ้านเลาะอำเภอนางเมืองราชดีการช่างตำบลบ่อแก้ว
และหันมาใจ
อา อาหารเสริมของน้องๆวันนี้นะคะเราก็จะให้เป็น
ยอดดอยศูนย์หนึ่ง และยอดดอยศูนย์สอง ซึ่งบ่เป็นอันตรายกับผู้ใจและผู้บริโภค
นี่เลยเจ้า อาหารกับหยวกกล้วยอาหารผสมหยวกกล้วยนะเจ้าอ่าเป็นอาหารเสริมอาหารว่างให้น้องไก่อ่าแบ่งกันเลย
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับพี่น้องเกษตร
ค่ะก็เริ่มกินกันนะคะกินหยวกกล้วยเขาเสียงเพลงน่าจะอร่อยน่าจะหวานอยู่เนาะ <laughs> อันนี้เป็นเล้าที่สองนะคะก็อันนี้มาทีหลังก็จะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เรียบร้อยกันอยู่แต่เดี๋ยวไปดูเล้านี้
อาอาหารว่างมาแล้วอ่ะ
นี่
ขยับให้แม่หน่อย
อันนี้นี่เดี๋ยวก็จะลุมกินกันแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเขาเยอะเนาะพอเยอะแล้วก็แย่งกันเขาก็เลยแบบ
มาเลยค่ะทุกคนมาดูเลยน้องๆกินกันเต็มเลย
เหมือนมันอร่อยอ่ะเหมือนคนละมั้ง นี่
อ่าตรงนี้นะคะโอ้โหเหยียบกันด้วยโอ้ยกินกันเต็มลูกออกมาก่อน
นี่ก็กินกันละลูกกัน อ่ะ ตึงยำตึงแยมเอา
เต็มหมดเลยโหเข้าได้ไหมเนี่ยอ่าส่วนบ้านนี้ก็เริ่มกินกันแล้วนี่เลย
อ่าหลังจากที่ให้อาหารเสร็จแล้วนะเจ้าเราก็จะมาเก็บไข่เก็บทำความเก็บไข่เสร็จแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดนะเจ้าก็เช็ดผ้าแห้งเฉยๆเนาะที่เป็นฝุ่นเป็นหยังแล้วก็จัดส่งลูกค้าตามคิวที่ได้สั่งจองกันไว้ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันในทุกๆวันนี่บางคนก็ครึ่งแผงบางคนก็สิบฟองบางคนก็หนึ่งแผงแบ่งๆกันไปช่วงนี้ไข่ไก่ยังไข่กันไม่ครบทั้งหมดนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย